สวัสดีครับผมวันนี้ก็วันที่ 30ธันวาคม2563 เป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้ว เราเป็นโตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กลับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาสนับสนุนพวกเราแล้วกันเนาะ
ได้
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเราก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลอง เดี๋ยวเรามารีวิวของกันหน่อยดีกว่าเราเอาอะไรมาจับกัน
ไหนไหนพาดูหน่อยพาดูหน่อยมีอะไรบ้าง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้อันนี้ครับอันนี้อ่า
นี่ครับนี่ครับของเซลพีทของแพงระวังแตกครับผม อันนี้มูลค่า 5,000 บาท
อันนี้อันนี้อะไรอะ
นะครับ อันนี้ของพี่อ้อ HR สว่างนะครับผม สายนี้นี่ไม่ต้องบอกของ 2,000 ขึ้นอยู่แล้ว
จะมีน่าจะมีของดีอยู่ข้างใน
มีของดีแน่นอน
นี่อันนี้
นี่ดูดูจากซองของขวัญของพวกเรานะครับผม เป็นการ DIY สุดๆครับ มันไม่เสียของ
ชอบตากแดด
ชอบ ชอบตากแดด บางอย่างมันไม่ตากแดดมันก็ดำเฮ้ย อะไรวะ
อันนี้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 
อะไรอะสโลแกนต้องตากแดดเนี่ย
นี่นี่นี่ของเจ๊อังเลย หอมยันนม อะไรวะ
อันนี้ของพี่เล่พี่เล่
นี่นี่ของของพี่เล่โอ้ยจำได้เลย ร้อยเดียวก็เสียวได้สำหรับของเจ๊ปอคนนี้เขาให้ได้ตลอดนะครับผมร้อยเดียวขอให้เสียว
อันนี้
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ของใจของใจ
นี่ครับของน้องน้องชายนะครับ ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด เพราะอาจจะปวดส่วนข้างล่างได้
ดื่มเกินวันละสองขวดนี่เอ็มร้อยแน่นอนเลย ยาชูกำลังชัด
อะไรวะเนี่ย
นี่ อันนี้ของใครเนี่ย
กิน
ไม่คุ้มไม่โอไม่คุ้มโอน
อันนี้
ใครวะ
อันนี้ อันนี้จากเจ๊ส้ม
เจส้มเจส้ม
เจ๊ส้มบอกว่าขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม อะไรอ่ะใครที่ใครที่ใส่ถุง
แหม
ก็ขอให้ถุงแตก เฮ้ย ไม่ใช่ ใครที่ใส่ถุงขอให้กินอิ่ม ในวันหยุด ไม่อด อะไรวะ ไม่อด
โอ้ อ่าน
อมอมเด้อบอก
อ่านไม่ออก อันนี้ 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 อ้าว นี่ของพี่เลขแล้วเหรอ
นี่ครับ อ้าว พี่พี่พี่เล่เขาสายนี้อยู่แล้วครับซองนี้เขาบอกสะอาดยันไข่ครับผม เขาเขาเขาเน้นใช้ในที่ลับนะครับผม
อันนี้อันนี้
อันนี้แก้แห้งโล่งคอจาก
อันนี้ เอ่อ สีเหรอสี
เจสีเหรอ นี่เจสีเจสี
สีดาสีดา อันนี้
อันนี้อันนี้จากพี่นกนะครับผม เก็บทรงไม่อยู่นะครับผมมาอีกแล้วนี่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 ขอรีวิวเลยคนนี้ นี่ดูลายเซ็น
คนมีสตางค์
เจ๊เจี๊ยบ คนมีสตางค์แน่นอนครับ เพราะเขาเป็นบัญชี
แน่นอน สตางค์เพียบ
ได้ครับ สตางค์เพียบแน่นอนเป็นไงบ้างครับผม ของรางวัลเยอะแยะไปหมดล้าลานตา
เลขบัญชี
ของเฮียเบิร์ดครับเฮียเบิร์ดเฮียเบิร์ดบอกเลขบัญชีมาป๋ารออยู่
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
ของพี่โต้งพี่โต้ง
นี่ครับ จากพี่โต้ผู้จัดการพีทีของเรา มีความสุขมาก ๆ นะครับซองนี้นี่
นี่ไงคนละครึ่งอีก
น่าน่าจะหนาอยู่ซองนี้
ก็
ก็
เอ่อ
ปีใหม่กันแล้วเนาะเดี๋ยวเราอวยพรกันทีละคนดีกว่า ครับผมก็ของผมก็เซลตั้มนะครับ ขอให้ลูกค้าทุกคนมีความสุขมากๆเนาะขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับ ไว้เจอกันปีใหม่ครั้งที่สองเจอกัน ครับผม
วันที่สี่วันที่สี่
อ่ะ คนที่สี่เลย
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเบาเสียงเพลงหน่อยเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล test check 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 one check one one two one two
วันทู
ก็ปีใหม่ปีนี้เอ้ยปีเก่าอ่ะนะ
ได้
ก็ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยแบบเรื่องราวดีๆที่ผ่านมานะ
ครับผม
ก็มีเพื่อนกันนะพี่น้อง
อืม
ก็ปีหน้าเจอกันอาจจะไม่ครบแต่ก็วนเวียนมากันได้เนาะ
อ่า
โอเค อย่าติดดราม่า
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำตาจะไหล
ก็ฝากทีมงานโตโยต้าชัวร์สมิธไว้เหมือนเดิม ใครจะไปอยู่แผนกไหนก็แล้วแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันนะ
ครับผม
โอเค โชคดีมีชัยสุขขีสุขขังสุขพลังสุขารู
สา
โอเค
สาธุ
อ่ะเจ็ด
พี่นกพี่นก
ก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะโตโยต้าชัวร์ซัมมิตอ่อนนุชค่ะ
เสียงสองเสียงสอง เสียงสอง
ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
นี่ไลฟ์สดเหรอ
แล้วก็อย่าลืมว่าปีหน้าเรายังมีแคมเปญดีๆนะคะ
เออ
ยังไงแวะเวียนมาชมกันได้นะคะ ที่โชว์รูมอ่อนนุชนะคะ
พี่ส้มพี่ส้ม
อ่ะพี่โต้พี่โต้
ค่ะสั้นๆง่ายๆนะคะ Happy New Year ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ
โอเค
อ้าวไปไหนกันหมดแล้ว
อ้าวหนีเลยคราวนี้
นี่ไง นี่นี่เลยนี่เลยคุณแม่คุณแม่คุณแม่ไหนๆก็ปีปีหน้าไม่ได้รับน้องแล้ว
คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ใส่หิว
ขอขอพรขอพร
ก็สุขสันต์นะคะ ปีใหม่นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็ปีหน้านะคะ เริ่มต้นปีใหม่ก็มาซื้อรถกันเยอะๆเนาะเพราะว่าอยากขายมากเลยหาเงินไปคลอดค่ะ
เจ๊อังเหรอครับเจ๊อัง
ยัง
Happy New Year นะคะ ขอให้เพื่อนๆ มียอดขายทะลุเป้า 10 คันทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยเงินทองต่อไปค่ะ
ครับผม
สุดยอดเลย มินิมินิเอาด้วยเอาด้วย
อ่ามินิแล้ว
เดี๋ยวดิโอ้มินิมินิขอบายอะ
มินิขอบาย
ไม่เอาเหรอ
บายหมดแล้ว
มีใครอีก
เขินไงเขิน ข้างในข้างใน นี่ไงเซลฟอนนี่
เซลปอน เซลปอนหิวข้าวฮะ
อ๋ออ๋อเอาปุ้ยมา
สีสีสีอวยพรอวยพรปีใหม่หน่อย
เอา เร็วเร็วเป็นปีสุดท้ายนะ
Happy New Year ค่ะ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเป็น top sales เนาะปีหน้าคนละสิบคัน
ครับครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้แสงมืดแสงมืด
เฮ้ยสิบพันครับปีนี้
ค่ะ
ครับผมก็ต่างคนก็ยุ่งงานเนาะโอเคทางเราก็ขอขอบคุณมาก ๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวไปสนุกกันต่อบายโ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 ย